สวัสดีครับผม อยู่กับผมอดุลพรานใหญ่พรานโตรูปหล่อนะครับ กับทีมงานพรานปลาน้อยนะครับ อนุชิตพรานปลาน้อย พรานโบนะครับ ปลาตลาดไท พรานทัดกระชังขาด พรานคำผานพ่อครัวใหญ่นะครับ เนี่ย มื้อนี้พวกเราก็จะไปออกตกปลาหน้าดินนะครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม เจอกันหน้าหมายครับ ไปแล้วครับผมนะครับ อยู่กับพรานอนุชิตปลาน้อยครับ พรานอนุชิตครับ
ครับ
เป็นไง
ยัง
มันก็
ครับ
ยังไม่กิน นี่ มาถึงหน้าหมายแล้วนะครับ ลงเบ็ดจักหน่อยหนึ่งนะครับ พรานทัดกระชังขาดนะครับผม พรานโบ ปลาตลาดไท
สวัสดีครับผม
<laughs> พรานคำผานพ่อครัวใหญ่ มื้อเช้าก็รออยู่ผู้เดียว โอ้ย คักอีหลีเนาะ
ทั้งวันน่ะ
พ่อครัวเอ้ย เอา เดี๋ยวลุ้นกันครับ ว่าผลงานจะเป็นจังได
ไปนอนอะไรอย่างนั้นวะ
มันบอกแล้วเขาจะไปเลยขา
อ่านกินแมวอยู่เนาะ โอ้ย จัดไป
ตีไม่ทันแล้วเนี่ย
อุ้ย นี่ไส้ นี่ไส้อันเนี้ย คุณโดดโด่งๆ มาเลยครับ กึบ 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 นี่ ไส้สวยๆ จ้า จัดไป เอ้ ไปไหน จัดไปครับ นี่ มาอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้คือจังตึงๆ มือ โอ้โห เอา จัดไปครับ ไซส์สวยๆ จ้า ไม่แล้วครับ เอา ข้าวเหนียวอีกแล้ว
ขนาดกระตึกตื้อว่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา หลุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย
ปล่อยซะตัวนี้
ไม่ครับ
พรานปลาใหญ่คือได้ปลาน้อยเนาะบัดนี้
ท่านนี่เป็นไง ก็ยังอุ้มลุ่มอยู่
พรานปลาใหญ่คือดึงขึ้นมาตัวน้อยแต่พรานปลาใหญ่ไป
ยังว่าเนี่ย
อันนี้รุดพอดีว่ะ
สามขั้นรวดเลยเป็นไง ครับนี่
โอ้ อันนี้สวยอยู่
เนี่ย นี่ครับ ใสสวยๆ พรานใหญ่พรานโต พรานรูปหล่อ จัดมาครับ
อย่าแล้ว
โอ้ สามขั้นเลยทีเดียวเลย เอา เรื่องศีลกันตอนนี้ เอามาเบิ่งทางพรานโบปลาตลาดไทนะครับเนาะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ดูเป็นไงแน่มื้อเนี่ย
พอได้ครับผม พอได้ต้มอยู่
สุดยอดเลย เงา ไปไหน พรานทัด
นู่น
โอ้ย พรานทัดอยู่พุ่น โอ้โห นู่น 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 พรานทัด
ผลงาน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงาน คราวเดียว เอาเบิ่งดู ยกผลงานด้วยครับ
เออ 10 นาที
10 นาที
โอ้โห 10 นาทีครับ นี่ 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 เดี๋ยวจบสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง มาแล้ว ไปทางไหนมา
หาหอย
หาหอย หายเบิ่งหอย
งานถนัด งานถนัด
ปู ว่าจะหายไปทางไหนมา ไปหาหอยวะนี่แม่ โอ้ย พรานคำผาน คนมักหอย เป็นไงครับ พรานโบปลาตลาดไทเมื่อกี้คือยังได้พังห่าน เบ็ดร่วงแล้วนี่ละนาดเลย โอ้ พรานอนุชิตปลาน้อยก็ยังรักษามาตรฐานไว้เหมือนเดิมนะครับ ตวัดขึ้นมาทีไรก็
ปลาน้อย
ปลาน้อย เอามาเบิ่งพรานคำผานพ่อครัวใหญ่ของเฮาเป็นไงเมื่อกี้ หายไปก็คิดว่าไปไสมา โอ้
หอยอาชีพหลัก
งมหอยอาชีพหลัก พรานคำผานผู้คลั่งหอย ผู้มักหอย มักแฮงอีหลี หอยเนี่ย
คืองมหอย บ่มีผมบ่ได้กินหอยเด้
แม่นความอีหลีล่ะครับ บรรยากาศ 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 มาแล้วครับ นี่ มือพรานใหญ่พรานโตนะครับ แพ็คคู่เลยครับผม เดี๋ยวตบมือครับ ตบมือ
ปลาทู ปลาทู
เดี๋ยวเลย มือพรานใหญ่พรานโต โอเคครับ
สมกับเป็นหัวหน้าเผ่า
ครับ จัดไปปุ๊บ นี่เป็นยังไงครับ พรานคำผาน เป็นไงครับ เป็นไง พรานเป็นไง
เป็นไงตัวปลาเป็นไง
เป็นไงตัวปลา หายไปดู มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นี่แหละ เนี่ย สุดยอดดีดี นอกจากจะมักหอยแล้ว ยังหาปลาเก่งพร้อม เออ ปลาน้อย โอ้ นี่แหละครับ สมชื่อกลุ่มเฮาอีหลี
พรานปลาน้อย
พรานปลาน้อย น้อยน้อย โอเค หมายแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาทีมงานย้ายหมายไปอีกหมายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานหมายแรกก่อนนะครับ อ้าว วางเบิ่งดู เอา วาง วาง นี่หมายแรกนะครับ อันนี้ฝูงปลานิลนะครับ ฝูงปลานิลไซส์แดดเดียว นี่ ฝูงปลานิลไซส์แดดเดียว เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปอีกหมายหนึ่งเนาะ
ล้างกัน
ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปอีกหมายหนึ่งกันนะครับ เก็บอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวย้ายหมาย เดี๋ยวไปเจอกันหมายสองครับผม จะได้ทำกับข้าวกินอยู่ป่าข้างคลอง บรรยากาศดีๆ แซ่บๆ คือเก่าแล้วครับผม ไปเจอกันหมายสองครับ มาถึงหมายที่สองครับผม หมายที่สองนะครับ เมื่อกี้เราย้ายมาจากอีกหมายหนึ่งเนาะ หมายนั่นก็เป็นหมายดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าฝูงปลานิลน้อยถล่มครับ ก็เลยต้องขยับขยายมาอีกหมายหนึ่งนะ หมายนี่ก็ถือว่าเป็นหมายสวยอีกหมายหนึ่งนะครับ เป็นหมายเก่าที่ว่าเคยมาก่อนละครั้งนั้นนะครับ ว่าร่มรื่นดีนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นดี เสร็จปุ๊บก็สิพากันทำอาหารนะครับ เฮ็ดกับกงกับข้าวทีมงาน
มีคนตายอยู่
นี่ทีมงานนะครับ ทีมงานก็คือเก่านะครับ พรานทัดกระชังขาดนี่ครับ เคยโดดลงไปเอาปลาในน้ำมาแล้วนะครับ เพราะกระชังขาดเนี่ย ฝูงปลานิลน้อยนะครับ หมายที่แล้ว คำผานพ่อครัวนะครับ พรานโบ้ปลาตลาดไท
เอาครับผม
พรานอนุชิตปลาน้อยนี่ขาดบ่ได้เลยนะครับ เมียด่ายังมาอยู่นะครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ออกหมายหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ อยู่กับอดุลนะครับ พรานใหญ่พรานตู่รูปหล่อคักขนาดนะครับ กับทีมงานพรานปลาน้อยนะครับ นี่บรรยากาศข้างคลอง สุดยอดครับทีมงาน นี่พรานทัดกระชังขาดนะครับ พรานโบปลาตลาดไทนะครับ แล้วก็พรานอนุชิตปลาน้อยนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ พรานต้นก็มานะครับ พรานต้นปลาตลาดสดนะครับ ปลาตลาดสด อันนี้มักไปซื้อที่ปลาตลาดนะครับ นี่ทีมงานนะครับ จัดไปครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ แล้วกำลังจะลงหมายนะครับ ออกหมายหาอยู่หากินตามธรรมชาติ เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินกันแล้วนะครับ พรานคำผานรูปหล่อกับพุ้นน่ะย่างหาถือถัง หามดแดง <laughs> สุดยอดอีหลี โอเคครับผม เดี๋ยวจะพักหนึ่งทำกับข้าวกินนะครับ ไว้เจอกันนะครับ กินข้าวนำกันครับผม เริ่มทำการแสดงนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางทีมงานนายพรานนะครับ พรานโบปลาตลาดไทกับพรานอนุชิตปลาน้อยนะครับ กำลังลงเบ็ดนะครับ แล้วก็พรานต้นปลาตลาดสดนะครับ นี่มาเบิ่งคนดังนะครับ มาเบิ่งคนดังนะครับ คนดังนะครับ พรานคำผานเพิ่นเลิกดังแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนคนดังครับ พรานทัดกระชังขาด นี่มาเป็นคนดังแทนแล้วนะครับ นี่พ่อครัวคำผาน คำผาน พ่อครัวเฮ็ดหยังวะ
ฝนมีด
ฝนมีด โอ้โห เย้ย ฝนมีด นี่ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้แม่บ้านพรานคำผาน เพิ่นก็สิมาเฮ็ดกับข้าวซอยนะครับ เฮ็ดกับข้าว หาอยู่หากินตามธรรมชาติ เอ้ย บรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศดีๆ
สะสมมา ผู้ติดตามหายไปเลย
สักพักนึงได้กินข้าวนำกันนะครับ เดี๋ยวกินข้าวนำกันนะ บรรยากาศดีๆครับ นี่น้องๆทีมงานก็จะมา
วางระเบิดอยู่ไส
หากินข้าว
วางระเบิดหม่องไหน
ครับ บรรยากาศดีๆเหมือนกันครับผม จัดไปครับ
วัดก็มีตรงนี้
ปั๊มมันอยู่ตรงนั้นไงพี่
ทีมงานใหญ่อีหลีครับมื้อนี้ สุดยอดเลย พรานทัดทิ้งหน้าที่เลยมื้อนี้ โอ้ย บ่เป็นคนดังแล้ว ดังไฟบ่ติดอะ ทิ้งให้น้องเขาเลยนี่ โอ้ย จอนเป็นคนดังไฟให้แล้วตอนนี้
ไม่ได้ ศักดิ์ศรี
บรรยากาศ โอ้ นี่ ครัวใหญ่คักมื้อนี้
อันนี้พรานทัดจะสร้างคอนเทนต์อะไรครับ
สร้างคอนเทนต์อะไรดีวะ
โอ้ นี่ นี่ พามาเบิ่งพ่อครัวคำผาน พ่อครัวใหญ่
สุดยอดครับ
กำลังเฮ็ดปลาเลยเนี่ย
สุดยอดครับ
เอาแล้ว เว้าแล้วก็มาเลย มันทอปลา เอา ผู้ใด ขั้นไหนครับ ขั้นไหนครับ พรานทัด เอา ไหน โชว์หน่อย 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 ของจริง ของจริง ของแท้ มาแล้ว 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 ฟงดงดง ไหนละตัวปลา อือหือ มองแทบไม่เห็น
ในกล้องมันเล็กนะครับ
โอ้ย ตาย ตายแล้ว
คันเบ็ดนั่นแหละ
โอ้ย นี่มาเบิ่งปลาให้พรานทัดแหน่ ให้ตัวปลา โอ้ย ตาย มาเบิ่งพรานคำผานรูปหล่อต่อนะครับ กำลังเฮ็ดปลาเลยนะครับ นี่ นี่ ปลานิลนะครับ ใสสวยๆ อันนี้จะเฮ็ดหยังพ่อครัว
ย่างครับ
อันนี้ตัวนี้จะย่างเนาะ
อันนี้ต้มครับ
โอ้ ส่วนฝั่งหมูกำลังต้มนะ
อันนี้ลาบครับ
โอ้ มีมื้อนี้หลากหลายเมนูมากนะครับ มีย่างปลานิลนะครับ แล้วก็ต้มปลานิลนะครับ แล้วก็อีหยังอีกนะ ลาบ โอ้โห ทุกเมนูเลยนะครับ ตอนนี้นะ โอ้โห ครัวใหญ่มากครับตอนนี้ บรรยากาศดีๆนะครับ ร่มรื่น เพราะว่าเหมือนเมื่อคืนนะครับ หมายตรงนี้อาจจะมีฝนตกไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อากาศเย็นๆเนาะ อากาศเย็นๆนะครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นนะครับ หรือว่าติดตามกันนะครับ เพราะว่าต่อจากนี้ไปก็จะเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม ครับ ขึ้นมาแพ็คคู่เลยนะครับ พรานอนุชิตปลาน้อยนะครับ แล้วก็พรานโบ้ปลาตลาดไทนะครับ
ของแท้ครับ ของแท้
โอ้ย นี่ใส่สวยๆนะครับ
เอาถังมาใส่ปลาไว้ข้างบนเลย
ใส่สวยๆเลย ใส่สวยๆเลย สุดยอดนะครับ แจ๋ว งานเข้าแล้วครับพี่น้อง มืดตึบมาเลย
บ่ตก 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 เออ บ่ตก
ฝั่งนู้นน่ะบ่ตก
ของเฮาเนี่ยบ่ตกเหมือนกัน
ไม่ตก แต่ว่าเก็บเก็บเอา
เราตกมาเลยเช้าแล้วไปกลัวอะไรอ่ะ รอบแรกนี่ไม่ตกหรอก แต่ถ้ารอบสองมานี่ไม่แน่ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มี เขาบอกว่า
ทีมงานครับตอนนี้ ทีมงานตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานเฮา โอ้ ตายแล้วครับ เรียบร้อยครับ บอกแล้ว จังไหนก็ตกว่าเบิ่งทรงแล้ว โอ้ ตาย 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 หนักหนาเลยครับ หนักหนาเลย ผู้ประสบภัยตอนนี้ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับผม เป็นผู้ประสบภัย ฝนตกแฮงคักอีหลีฮะนี่ ได้กลับมากินข้าวอยู่บ้านกัน <laughs> นะครับ ตอนแรกว่าจะทำกับข้าวกิน แล้วถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ นี่ก็ยังคงเหลือ <laughs> ไอ้ยังเคยนี่ ไอ้ย่างปลา ย่างปลา <laughs> ปลาย่างน้ำ <laughs> ปลาน้ำย่าง
ปลาใต้น้ำ
เออ ปลาใต้น้ำนะครับ ก็ยังมีก้อยนี่ครับ ของพรานคำผานเนาะ ก้อยหอยนะครับ โอ้โห โทรศัพท์ก็ชัดบ่ชัดเลยครับนี่ ต้มปลาแซ่บๆ คือเก่านะครับ ลาบปลานะครับ พรานคำผานฝีมือเลยนะ ตำมะละกอ เอ้ย ตำแตง ตำแตง ตำแตงแซ่บๆ ครับ มา มากินข้าวนำกันครับผม เอาทีมงานจัดไปครับ โอ้โห ผู้ประสบภัยอีหลี
เปียกปอน ในวันเปียกปอนมีสุดยอด
ในวันเปียกปอน เกือบบ่รอดมื้อนี้ โอ้ คักอีหลี
ฮะ ทำไมมีคันเดียว
ในถังก็มีแต่มีด